สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอ่า พอดีได้วิทยุหูหิ้วโซนี่มานะครับโซนี่รุ่นนี้ แปดห้า เอส นะครับก็ได้รับความนิยมพอสมควรนะครับสภาพเน่าๆซากๆเลยนะครับ ยังไม่รู้ว่า จะเอามาทำอะไรดีนะครับคิดคิดไว้ว่าจะทำขยายเสียงมันนะครับเพื่อ เอาไว้ต่อ กับพวก tuner หรือว่าเป็น อะไรเทปใบอะไรพวกนี้นะครับไว้ไว้เป็นแอม หรือบางทีก็อาจจะเช็คระบบเทปด้วยเดี๋ยวดูก่อนละกันนะครับว่าว่าสามารถ ฟื้นอะไรมันได้บ้างนะครับสำหรับซากซากตัวนี้นะครับแต่ว่า ดูแล้วก็ ข้างในไม่รู้เป็นยังไงนะครับยังไม่ได้ถอดดูเดี๋ยวลองดูก่อนละกันนะครับแล้วก็ พยายามจะพลิกฟื้นมันโชคดีนะครับฝาปิดไอ้ขั้วถ่านยังอยู่นะครับตัวนี้ ทดสอบเบื้องต้นเสียบไฟไฟไม่เข้านะครับก็ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงโอ้รูน็อต แต่ละตัวนี่รู้สึกมีแมลงนะครับมันเข้าไป นั่นเต็มเลยตัวนี้แบบนี้ถอดถอดยากนะครับน็อตถอดถอดจะถอดยากมากเลย เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้เวลาถอดถอดน็อตนะครับแล้วก็เพเยอฝาไปด้านหน้านะครับก็ใครใครที่ ลองฝึกเปิดดูก็ลองดูได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยว ว่าจะลองรื้อดูนะครับว่าข้างในสภาพอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วเดี๋ยวลอง อมา ลอง ตรวจซ่อมดูนะครับ ได้แค่ไหนก็ลองดูก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าที่เปิดดูนะครับมีโอกาสซ่อมได้นะครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับ เครื่องข้างในของ แปดห้า เอส จะเป็นแบบนี้นะครับชุดนี้จะเป็นชุดวิทยุภาคขยายนะครับส่วนระบบเทปอยู่ชุดนี้นะครับชุดเทปนี้สามารถดึงออกมาได้นะครับ สภาพครับตอนนี้แกะมาซ่อม ภาค วิทยุก่อนนะครับตอนนี้มา เช็คเช็คระบบวิทยุนะครับแล้วก็ กำลัง ตอนนี้ภาคขยายซ่อมซ่อมแล้วนะครับก็ทำภาควิทยุตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อยู่ ก็ ตอนนี้วิทยุก็ ก็เริ่มดังนะครับวิทยุวิทยุเริ่มดังนะครับแล้วก็ เดี๋ยวทำวิทยุเสร็จก็คงจะไปดูระบบเทปต่อนะครับเนี่ยสภาพรื้อออกมาแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นซากๆนะครับของ วิทยุ Sony CFS แปดห้า เอส นะครับตอนนี้ผมได้ทำการมาบูรณะดูนะครับมารีวิวดูว่าเออมันจะใช้อะไรได้มั่งก็ปรากฏว่าภาควิทยุทำได้แล้วนะครับก็ตอนนี้ จะเห็นว่าไฟสเตอริโอติดนะครับตอนนี้เนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับสเตอริโอใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ภาควิทยุสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเลื่อนให้ฟังนิดหน่อยนะครับ อ่ายังเหลือยังเหลือก็คือภาคเทปนะครับ เหลือภาคเทป ภาคเทปผมก็รื้อออกมาเป็นเป็นชุดๆเนี่ยนะครับนี่เป็นเป็นชุดเทปของมันนะครับ ก็ลองดูก่อนว่าจะทำได้แค่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ฟังวิทยุได้แล้วก็ภาคขยายเสียงได้แล้วนะครับ ต่อ อ่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็คือต่อพวกอ่าโทรศัพท์พวกอ่าอะไรเนี่ย tuner อะไรพวกนี้ได้อ่าตอนนี้ก็ อ่าได้สองอย่างแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยแผงแผงผมก็รื้อรื้อออกมานะครับ ก็เดี๋ยวอ่ามาลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ให้ฟังวิทยุกันก่อนนะครับ
นำเสนอบทบาทของอุดมศึกษาต่อการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษประเทศไทย
Right now มันรู้ดีก่อนเริ่มตกลง
ตอนนี้ขอให้มั่นใจในน้ำมันรำ
เนี่ยค่ะ
ถูกทิ้งอยู่ในสถานีรถไฟในหมู่บ้านโคโตเมียอยู่ใกล้เคียงกันซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนคุณผู้ชม
นี่คือนาน หาย
ตั้งแต่วันนะคะ ชอบอารมณ์
เรื่องของข่าวลวง
ไม่ใช่แค่แนะนำนะคะ นี้นะคะก็ยังคงเดินทางได้ตามปกติ
และอย่างอย่างผมหรือเมื่อก่อนเนี่ยนะ
Feel good.
ครับอันนี้ภาควิทยุนะครับก็ให้ดูกันตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวมา ลุยกันต่อนะครับภาคเทปดูว่ามันจะได้ไหมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ หลังจากที่ผมได้ทำการ ฟื้นฟื้นนะครับฟื้นคืนชีพ Sony CFS แปดห้า S นะครับ ก็คือได้สภาพซากๆมานะครับสภาพที่แบบ ยับเยินยับเยินหน่อยนะครับ ก็เอามาลองปรับปรุงดูว่า มันใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับก็ปรากฏว่ามันก็ ทำให้ฟื้นขึ้นมาได้อยู่เหมือนกันนะครับก็ทั้งวิทยุแล้วก็ระบบเทปเลยนะครับ สำหรับ สภาพผมจะไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมจะเอาไว้เล่น Modify เองนะครับก็ จะไม่ได้ประกอบเป็นเครื่องนะครับก็จะเอาไว้แบบนี้เลยนะครับไว้ดูไว้ศึกษาไว้เล่น ว่าประโยชน์ของมันนะครับก็สามารถเอา ไว้ ลองนะครับไว้เป็นแอมเป็นแอมก็คือ ลองเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ หรือ Phono นะครับก็ไว้ลอง Phono ก็เครื่องเล่นแผ่นเสียงแอมก็สมมติว่าเรามีเทปป้ายนะครับ tuner ที่เป็นไม่มีขยายนะครับเอามาป้อนตัวนี้นะครับ ไว้ เป็นตัว ใช้งานแบบนั้นนะครับอย่างที่สองก็เอาไว้ฟังเทปเล่นๆนะครับแล้วก็ส่วนวิทยุก็ใช้ได้นะครับก็ จริงๆมันก็ใช้งานได้ดีนะครับแต่สภาพมันเยินหน่อยนะครับ เพราะว่าประกอบออกมาใหม่อะไรเงี้ยมันก็คงไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าสภาพมันค่อนข้างที่จะยับเยินหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว จะลองให้ดูนะครับลองเทปลองวิทยุนะครับแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวลองให้ดูว่าหลังจากที่ฟื้นแล้วนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจครับสำหรับวิทยุของช่างนะครับมันก็ต้องสภาพประมาณนี้นะครับ คือมันจะมีสภาพไม่สมบูรณ์หรอกครับเพราะว่าของช่างเขาก็จะต้องมีสภาพแบบนี้นะครับเพื่อ เอาไว้เล่นเอาไว้ต่อเอาไว้ ทดสอบโน่นนี่นั่นนะครับก็จะไม่ต้องปิดฝากันว่าอย่างนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้เลยทดสอบให้ดูว่า ในสภาพที่ย่ำแย่ย่ำแย่นะครับหลังจากที่ทำแล้ว ใช้งานได้เป็นยังไงนะครับมาดูกัน
จะร้องขอให้ศาลยุติธรรมเริ่มกระบวนการพิจารณาใหม่ทั้งหมด และที่ผ่านกระบวนการดำเนินคดีตามประกาศและคำสั่งคสช รวมถึงคำสั่งหัวหน้าคสช และที่ผ่านมากระบวนการดำเนินคดีตามประกาศ
Chase adds its new head of banking, prompting a wave.
รับทำเสื้อ ฟอร์มเสื้อทีมงานงานบวชงานแต่ง ปวดร้าว
มาชนะตานุกัมปมา
กวนคนกวนข่าวกับรายการกวนข่าวกวนคน
เราหวังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นโอกาสให้เราได้ดูแลสุขภาพของผู้ประกันตนได้ดียิ่งขึ้น
และเวิร์สไหนล่ะที่เป็นคุณ ส่วนใหญ่น้องๆที่จะเข้าไอรับมาเนี่ยเราจะคัดเลือกยังไงครับเช่นถ้าเกิดว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอน
ของฟาร์ม
การจำ
สายน้ำไหลที่เบตงจังหวัดยะลาครับคุณสามารถครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับเรียกน้องวีแล้วกันเนาะ
ได้ครับผม
เออน้องวีคุณพ่อชื่อโกงิวใช่ไหมครับ วันนี้ ผมไปคุยกับคุณสามารถจงเกียรติขจรนะครับเจ้าของฟาร์ม
หลายๆวงในนิ้วเดียวกัน เพราะจะส่งผลเสียทางด้านความรัก การสวมแหวนของคนที่เกิด
ไม่เคยต้องเจ็บ
วงใน Insider ลึกทุกข้อมูล
จากที่จะถูกถอดออก โดยใช้ราคาปิดของ
มาดูนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย เราไปเริ่มกันที่เรื่องของเอ่อ
ที่อยู่ในทะเบียนบ้านของ
กรุงเทพที่ เก้าสิบแปดจุด เฮิรตซ์ สิบเอ็ด สถานีวิทยุหลักครบ
ล้มเหลวในศึกเอเชียนคัพเหลือ
อย่างนั้นนะเวลาขายต้องการน้ำหนักอย่างเดียว อย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับ
นะครับ แล้วก็ไปทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมและธุรกิจรถยนต์
ฟ้าทะเลดอกไม้ดูเปลี่ยนไป
ว่า เอติ
อยู่อย่างคนช้ำ
ผังเมืองนะคะ เมืองเราเติบโตขึ้นทุกวัน
หัวใจฉันจะช้ำก็
เรื่องที่อยู่ในกระแสกับกรรชัยกำเนิดพลอย ในโหนกระแสจากช่องสามกดสามสิบสาม
สวัสดีผู้ชมครับ ขอต้อนรับชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับ กระแสวันนี้คงจะต้องทำแน่ๆอยู่แล้วคุณผู้ชม
ออนไลน์มาเขาก็จะเรียกวางไป แล้วก็ส่วนคนที่ไม่ได้จองเนี่ยสามารถ
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือระบบวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับอ่า ก็ดูดูลองดูนะครับ สภาพซากๆนะครับ หลังจากทำแล้ว ทีนี้มาลองเทปดูนะครับ เทป
ดวงใจรำพึง ถึงดาวลูกเรือไทย ล่องเรือลอยลำฝ่าน้ำคลื่นลมไป ชวนคิดไม่นายว่าไทยผจญ ขอให้เธอ ไปดี ทุกนาทีเฝ้า อะไร ดวงใจตามไป ถึงยามไกลให้กังวลโอ้ลูกนาวีป่านนี้คงจะหมน เพราะขาดคนเปรอปรนขาดสนไป
ครับท่านผู้ชมครับอ่าเป็นไงบ้างครับหลังจากที่อ่าได้ทำการซ่อมแซมแล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันก็ใช้งานได้นะครับก็เหลือ เอ ยู เอ็กซ์ แต่ผมจะไม่ลองทดสอบแล้วครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็อ่าพวกเทปใบจูเนอร์อะไรพวกนี้นะครับก็ให้ลองดูแค่นี้นะครับสำหรับ เทปแล้วก็ภาควิทยุนะครับอันนี้ใช้เวลารื้อฟื้นมาสองวันนะครับสองวันเต็มๆให้ดูกันว่าบางทีเจอสภาพเน่าๆนะครับมันก็ฟื้นขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับออกมาใช้งานได้ ก็อย่างน้อยก็ออกมาเล่นเทปได้ฟังวิทยุได้เหมือนกันนะครับแต่สภาพไม่สวยแค่นั้นเองนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะเกิดไอเดียสำหรับบางคนได้บ้างนะครับว่าของเก่าของโบราณนะครับวินเทจก็มันก็ยังมีคุณค่านะครับมันสามารถเอามาใช้งานได้นะครับ เอามารีไซเคิลดีกว่าเอาไปขาย พวก ซาเล้งเอาไปขายเป็นขยะนะครับมันก็สามารถทำประโยชน์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกท่านสวัสดีครับ